เทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ บางกอกอาร์ตเบียนาเล่ 2024 ปลุกกระแสวงการศิลปะไทยและทั่วโลก Nurture กายา รักษากายา ผลงานศิลปะของ 76 ศิลปินชั้นนำทั่วโลกกว่า 200 ผลงาน 11 แลนด์มาร์ค Press Tour ครั้งนี้ขอพาไปชมสุดยอดผลงานศิลปะทั้งไทยและเทศ ที่เนรมิตกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมระดับโลก
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมนะครับบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ 2024 วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมศิลปะร่วมสมัยที่จัดแสดงอยู่ในสถานที่ต่างๆ เป็นการเปิดมุมมองเปิดประสบการณ์ในการดูงานศิลปะก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจงานศิลปะ หรือว่ายังไม่มีโอกาสได้มาชมศิลปะร่วมสมัย จากวันนี้จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา